แล้วก็พื้นเนี่ยเราเดินเรารู้เลย
ครับ
มันนุ่มอ่ะ
มันจุบจุบจับจับ
มันแตกต่างคราวก่อน
คราวก่อน
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าจุลินทรีย์เนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก็ พ่อเดชก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจุลินทรีย์มันคืออะไรเนาะแต่เราไม่เข้าใจว่ามันต้องมาครบทั้ง 16 พอด
16 พด
เพราะว่าแต่ละตัวเขาทำงานคนละหน้าที่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละตอนนี้เรารู้จักแล้วว่าโอ้มันต้องมาให้ครบจริงๆ
ครับ ไอดีนะใบเป็นลูกขนาดนี้นะ
<laughs>
ไข่ไก่ไข่ห่านอะไรเงี้ยแตกใบอ่อนมาก็แตกไป
ครับ ครับเนี่ยเพียงแต่ว่าบางที่เขากลัวกันเพราะเขาใช้ระบบเคมีล้วนไงแต่ถ้าเรามาปรับกระบวนใช้ด้วยพอดอเนี่ยเขาจะเป็นธรรมชาติของเขาเอง
ครับ มันก็ค่อยแตกไปเรื่อยๆ
ครับมันก็แตกไปเรื่อยๆของมัน
เราไม่ได้ให้มันแตกทีเดียว
คือฮอร์โมนมันคุมกันเองไงเพราะอย่าลืมว่าในจุลินทรีย์ทั้ง
ครับ
16 พอดอนี่เวลาเราทำน้ำหมักเนี่ยโดยเฉพาะพอดอ2เขาสร้างออกซินไซโตไคนินจิบเบอรินเอทิลีนและแอบเซซิกตอนหลังๆมาเนี่ยพวกนี้พอมันได้อายุปุ๊บมันสร้างกรดไขมัน มันก็จะได้บาซิโนไลท์อีกตัวหนึ่งที่มันจะมาควบคุมพวกนี้เดี๋ยวปีนี้แหละที่จะได้ใช้ละ ที่มันเป็นบาซิโนไลท์ธรรมชาติ
สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจ้วดครับผมวันนี้จวดอยู่ที่อำเภอวังจันทร์ครับจังหวัดระยองครับผม วันนี้บ่าวยุทธพาจ้วดพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงสวนทุเรียนเป็นแปลงสวนทุเรียนใหญ่นะครับผมของคุณพ่อเดชนะครับ ซึ่งพ่อเดชได้ นำสารปรับปรุงดินอินทรีย์เคมีหมักแร่ด้วยพอดอมาประยุกต์ใช้รวมถึงน้ำหมักทั้ง 16 พอดอนะครับผมที่ประยุกต์โดยอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมมาใช้ วันนี้ผมประยุทธ์มากับอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมครับเดี๋ยวจะมาถอดบทเรียนสวนของพ่อเดชให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปด้วยกันเพื่อที่พี่น้องจะได้นำไป ประยุกต์ใช้ในแปลงสวนของพี่น้องได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ และวันนี้ ภาพที่พี่น้องเห็นก็คือคำตอบแล้วก็เราจะไปรับฟัง นะครับ การเล่าเรื่องนะครับ จากเจ้าของแปลงสวนเองนั่นก็คือพ่อเดชแล้วก็ไปฟัง อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมผู้ที่ท่าน มีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของพอดอ แล้วก็จะขยายความให้กับพี่น้องได้รับฟังด้วยกันนะครับตอนนี้พ่อเดชกับอาจารย์กำลังดูแล้วก็กำลัง
ใส่ยาฆ่ายาฆ่าหญ้าเสร็จหญ้ายุ ปรุงดินเลย
ตรวจสอบแปลงต้นอยู่นะครับ
ฮอร์โมนเหมือนเดิมมันก็ไปกินยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงกลายเป็นปุ๋ยอีกแค่นั้นเอง
ครับ อาจารย์พ่อเดชสวัสดีครับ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 ขออนุญาตเรียนรู้ให้พี่น้องศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม
หวัดดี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  ต้นก็เริ่มแตกเยอะนะ
ครับเริ่มนั่นแล้ว
เริ่มเป็นแผ่นเป็นแผ่นลอกกันเยอะแล้ว
ครับ
คือถ้าต้นมันไม่รัดตัวเนี่ยก็เอาเถอะนะ มันส่งเสริมร่านอาหารได้ดีขึ้น อย่างมากมาย แต่ละต้นก็แตกร้าวแตกร้าวขนาดนี้
ครับเนี่ยแตกหมดแล้วครับ เลยถามอาจารย์เอ๊ะมันต้องขูดหรือเปล่าเอ๊ะมันแตกแล้วอ่ะ
<laughs> เอาแค่มือลูบๆมันก็ไปหมดแล้วนี่
<laughs> ฮะเดี๋ยว
มันรอแค่สลัดปีหน้ามันจะสลัดง่าย
อ๋อมือลูกๆนี้ก็หลุดแล้ว
ครับ
ไม่แต่ปกตินะถ้ามันจุลินทรีย์มันยังไม่เพียงพอนะบ่าวยุทธ
ครับ
ถ้ามันเพียงพอจริงๆเนี่ยมันไม่ได้รูปหรอกครับมันแค่ลมพัดพวกนี้มันก็หลุดไปเองมัน
เนี่ยมันเริ่ม
มันเริ่มผุก่อนไปเยอะแล้วนี่ก็ตอกกระแตกพวกนี้มันก็เริ่มหลุดไปแล้ว
ก็ไม่แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไหม
ครับ
มันแน่นมันแน่น
ประเด็น
มันแน่น
มันแน่น
มันไม่แตกอ่ะมันเริ่มแตก
มันไม่แตกมันเริ่มแตกพอมันเริ่มแตกปุ๊บมันก็นึกว่ามัน
เซลล์มันเริ่มขยายตัว
ผ่าหนังเซลล์คุณ มันเริ่มขยายตัว
ขยายตัวแล้วไง
ครับ
กิ่งข้างบนมันก็เริ่มขยายออกขยายออก อีกหน่อยอย่ามาเดินใกล้นะกาบทุเรียนตกลงมาใส่
เนี่ยยิบลายยังเนี่ย
ฟอสโฟยิบไลท์
ครับ
พอยิบลาย
เขียวๆเนี่ยกลุ่มไตโคโดมาเนาะ
ครับ
ฝั่งโน้นมันยิ่งแตกใหญ่ๆเป็นแผ่นเป็นแผ่น
นะ
นี่อย่างเวลาที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเนี่ยตอนนี้ใบสองใช่ไหมนี่กำลังออกเนี่ยใบสองหรือใบไหน
ใบแรกครับใบแรก
ใบแรกเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ถ้าไม่มั่นใจนะ
ครับ
ผมบอกว่ายามีต้องใช้นะไม่ใช้ไม่ได้นะ
ครับ
คือดูก่อน ถ้าดูว่า วันไหนเดินมาแล้วเอ้ยมันมาแล้ว
ครับ
เอามันไม่อยู่แล้วจัดมันไป <laughs> เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน จุลินทรีย์ในดินเรายังไม่เพียงพอครับ
เพี้ยจักจั่นฝอยมันก็จะวิ่งแถวกลางๆเนี่ยฮะ
มีไหม
ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้เพิ่งฉีดยาไปแต่นานแล้วหลายวันแล้ว
ไม่ถ้าฉีดยา
นี่ใบนี้นี่อยู่นี่ใบนี้
อยู่ไหน
เนี่ย
กลาง
อันเนี้ย
ใบที่กลางเพิ่งเริ่มกลางอยู่ตรงกลาง
ไหน ผม
มันจะอยู่อย่างเงี้ยข้างในเนี่ยใบที่กลางแล้วอะ
เอาไปที่กลางแล้วเดี๋ยว
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันลงมัน
มันจะเป็นตัวเขียวๆครับ
จะอยู่แบบนี้ตัวเขียวใช่ไหม
ครับ
มีไหมพ่อ
เส้นกลาง มันอาจจะมีบ้างนะแต่ว่า
มีบ้าง
ชัดเจนอันเนี้ย
เดี๋ยว เอาดึงให้ดูครับ
มีมาแล้วนี่ เพราะว่าถ้าใบร่วงอย่างนี้แสดงว่ามีมาแล้วนี่
นี่อย่างเงี้ยฮะ มีไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ยังไม่เห็นนะ
ทีนี้ไม่มียังเกลี้ยงอยู่
แต่นี่ใบมันร่วงนี่แสดงว่ามันมา ถ้าใบมันร่วงนี่แสดงว่ามันมา
อันนี้อาจจะมีบ้าง
ครับมีบ้างแสดงว่ามันมา แล้วแหละนี่เพราะว่าดูแล้วนี่มันกินใบเหี่ยวขนาดนี้เราดูแล้วคือ
อ๋อถ้าเกิดจับอย่างนี้ร่วงๆก็แสดงว่า
มา ครับ
มันอันนั้นคือเพี้ยไฟมันจะมา จากจันฝอยสองตัวนี่ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพระเนี่ยเพี้ยไฟเนี่ย
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
นะ
ใบยังเริ่มหงิกหงิกอันเนี้ย
ครับนั่นแหละ
เนี่ย
จัดมันหน่อยจัดมันหน่อย
อันนี้เดี๋ยวก็ร่วง
ครับ
เดี๋ยวมันก็รอใบนี้ใหม่
ครับ จัดมันหน่อย
อันนี้ <laughs>
จัดให้มันหน่อยจัดให้มันหน่อยเพราะว่าเราต้องรีบทำใบ
ครับ
เพราะว่าถ้ายอดแห้งปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาทันทียอดใหม่มันจะออกช้า
ช้าครับ
ครับ
ต้องควบคู่กันนะอาจารย์
ควบคู่กัน ถ้าช่วงเห็นต้นอ่อนปุ๊บนี่รีบจัดการมันก่อน
เนี่ย เนี่ยช่วงนี้สำคัญเลย
ครับ
ตรงนี้สำคัญ
เอาเครื่องอัดเลยจวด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 เลย
ถ้าใบมันกลางมันนั่นไปแล้วมันก็
มันไม่เข้ายุ่งละมันไม่ยุ่งละ
พ้นไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว
ช่วงที่มันจะเริ่มออกยอดมาหน่อยเดียวแล้วมันจะเริ่มแตกกลางนี่แหละช่วงนี้แหละมันจะเล่นช่วงนี้แหละใบ มันจะใบมันทำให้ใบร่วงเหลือแต่ยอด
เสร็จแล้วต้องมันจะมีน้ำเลี้ยงมีอะไรกลางคืนอ่ะ
พวกนี้มันก็มาดูด
มันก็มากินน้ำเลี้ยงด้วยอะไรด้วย
ครับ
ไปพ่อไปเดินดู ตรงไหนที่พ่อ ก่อนใช้ได้เจอปัญหาหนักๆหรือว่ามีต้นไหนที่มีปัญหาเยอะไหม
สวนนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แต่ไส้เดือนกำลังไล่ขึ้นมาเริ่มจะแนมเยอะแล้วแหละไส้เดือนขึ้นมาเยอะแล้ว
ว่าตอนที่ ครับ
นี่ฝั่งนี้ก็เริ่มเต็มหมดแล้ว
เลยกิ่งแห้งๆเลยตัดใส่แล้วก็ใส่ทับเลย
กองไว้นั่นแหละ เดี๋ยวพวกไอ้โปรโตซัวเนี่ยมันมาช่วยให้
มันก็
มันจะได้หาปุ๋ยให้พืชได้
ลากเลิกขึ้นมากินเต็มเลย
ครับ คือถ้าเรามีจุลินทรีย์ทั้ง15 16 พดอยู่ในตรงนี้แล้วมันจะกลายเป็นปุ๋ยโดยอัตโนมัติ
ครับ
ตอนนี้อย่าลืมว่าในกิ่งก้านสาขาของพืชเนี่ยมันมีธาตุอาหาร พืชจะเอาไปใช้ได้กรณีเดียวเท่านั้นเลยนะ จุลินทรีย์ต้องย่อยให้มันได้
ครับ
ถ้าย่อยไม่ได้ถ้าไม่มีจุลินทรีย์มันก็กองอยู่อย่างนี้แหละ แต่ถ้ามีจุลินทรีย์อย่างที่ผมว่าทั้ง16 พดมันไปอยู่ในเศษไม้มันก็ทำให้ไม้เปื่อยแล้วมันก็จะ <coughs> เขาเรียกอะไรดึงเอาธาตุอาหารออกมาให้พืชธาตุอาหารเวลามันดึงก็คือจุลินทรีย์ต้องมากินไม้
ครับ
ถ้าจุลินทรีย์ที่กินไม้ได้ดีที่สุดก็คือปลวก แต่ตัวอื่นมันก็มาพอปลวกกินแล้วปุ๊บอย่างอื่นมันก็มาค่อยๆเล็มค่อยๆอะไรไปเรื่อยๆมันก็จะผุพังไปเรื่อยๆจนกลายเป็นดินก็อย่างที่บอกมันกลายเป็นดินได้เมื่อไหร่พืชมันกินอาหารจากดิน
ถูก
ดินกลายเป็นเนื้ออาหารแล้วมีธาตุอาหารแล้วพืชมันถึงจะดูดไปใช้ได้เห็นไหมทุกอย่างมันทิ้งไว้อย่างนี้เราฉีดจุลินทรีย์เข้าไปเรื่อยๆแล้วมันก็ผุมันก็พังของมันไปครับอันนี้ แปลงนี้ก็ยังไม่ถึงกับมีปัญหาอะไรมากไม่ได้โทรมมากเนาะ
ยัง ไม่โทรมฮะไม่โทรมอะไร ครับ
อันนี้สวนนี้กี่ต้นครับนี่
อันนี้มี600ต้นฮะ
600 ต้น
ครับ
ปีเมื่อกี้ยอดจำหน่ายเท่าไหร่
ปีที่แล้วที่มันมีลูกมีประมาณ400
400 ต้น
ต้นได้6 ล้านนะครับ
อ๋อได้ประมาณ6 ล้าน
ครับ
400 ต้น
ครับ
นี่แหละผมกลัวเรื่องนี้แหละว่าช่วงที่ลำกำลังเร่งใบเล็กนี่
ครับ
เอาจัดการให้เรียบร้อยเลย อันนี้กี่ปีครับนี่
อันนี้ 11 ปี
11 ปีโหเป็นปีที่เขาเรียกอะไรเบญจเพส
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมบ่าวยุทธปีเบญจเพสใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นคนก็25ใช่ไหม ถ้าเป็นทุเรียนนี่11 12 13เรทนี้
เต็มที่แล้ว
เป็นทำไมถึงผมถึงบอกว่าเป็นเบญจเพส
เป็น
เพราะเป็นปีที่ผลผลิตมันมาแบบถูกใจเจ้าของสวนละ
ครับ
แต่ถ้าเจ้าของสวนหลายสวนที่ ยังเล่นตัวเคมี 100% ที่บอกว่าทุเรียนอะไรนะบ่าวยุทธ
ครับ
ทุเรียนงามที่สุด
งามที่สุด
มีลูกโดกที่สุด
สวยที่สุดลูกดกที่สุดได้เยอะที่สุด
คนมาดูงานเยอะที่สุด
เยอะที่สุดครับ
<laughs> ตอนนี้ปิดสวน <laughs>
<laughs>
เพราะอะไรเพราะว่าเราไปห่วงเรื่องผลผลิตเนาะ
ครับ
เราเลยลืมห่วงเรื่องระบบดิน ระบบจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินระบบสร้างธาตุอาหารพืชที่อยู่ในดิน
ครับ
ที่นี่ที่ไหนนี่นะที่นี่ที่ไหน
ที่อำเภอวังจันทร์
อำเภอวังจันทร์จังหวั
จังหวัดระยอง
ดระยองนะ
ครับ
ก็เป็นสวนทุเรียนที่ เขาเรียกอะไรถ้าจะว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ ถ้าเป็นคนเนาะเป็นคนก็พร้อมทุกอย่างนะอายุประมาณสัก20กว่าปี25ถึงประมาณสัก30กว่าปี เป็นช่วงที่เต็มที่ในการให้ลูกให้ผลผลิต ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของส่วนต่างๆ ตอนนี้สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือที่จะต้องมีเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอก ถ้าจุลินทรีย์ไม่คลองดิน
อืม
เป็นปีที่เบญจเพสนะ <laughs> ถ้ามีจุลินทรีย์คลองดินอย่างที่ผมบอกจุลินทรีย์มันเริ่มเพิ่มก็คือพวกไส้เดือนกำลังเริ่มเพิ่มอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือว่า หลายๆอย่างมันจะทำให้ความยั่งยืนมันเกิดแต่ถ้ามันไม่เพียงพอเป็นช่วงที่อย่าลืมว่าตอนนี้นี่ ธาตุทุกธาตุ เขาดึงไปเมื่อกี้อย่าลืมว่าเงิน6 ล้านที่เราได้เมื่อกี้เนี่ยเขาดึงออกจากต้นแม่ เอาง่ายๆ 60-70% เลยนะ
ครับ
ตอนนี้เราจะทำยังไงให้เขาเติมกลับมาคืนนี่แหละคือส่วนสำคัญอย่างนี้บอกว่าส่วนหนึ่งธาตุพวกนี้จุลินทรีย์มันหาให้พืชได้
อ่าครับ
หนึ่งผ่านกระบวนการของคาร์บอน
ครับ
เห็นบอกว่าอยู่นี่คาร์บอนมันก็มีส่วนหนึ่งแต่บางทีเวลาอาจารย์ทำสารปรับปรุงดินอาจารย์ก็จะเน้นกลุ่มคาร์บอนที่หลากหลายใช่ไหมทำไมถึงอาจารย์นั่งคุยกันเมื่อกี้อาจารย์ว่าทำไมต้องให้ต้นทุเรียนมันกินผงชูรสทำไมต้องให้ต้นทุเรียนมันไปกินไอ้ปลาร้าทำไมให้ทุเรียนไปกินเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็คิดแล้วว่าถ้าเรากินอะไรแล้วเราแข็งแรงมันก็ต้องกินเหมือนเราน่ะเห็นไหมกินแล้วมันนัวมันแข็งแรงมันก็อยากนัวแข็งแรงเหมือนเรานี่แหละประมาณนี้ก็วันนี้ก็เข้ามาดูเรื่องการว่า
อืม
ดูต้นเนาะ คือเผื่อมันหน้าเราจะใช้สารปรับปรุงดินส่งเสริมยังไงเราจะได้มองภาพออก วันนี้ผมมาดูโครงสร้างแล้วก็ถ้ามีการสั่งอะไรเข้าไปผมก็มองภาพออกแล้วว่าเราจะใช้อะไรส่งเสริมต่อไป ก็เพราะว่าตอนนี้เราก็คืออันนี้ใบแรกเนาะ
ใบแรกครับ
ใบแรกก็ไม่เป็นไรก็
มันต้องอีกใบหนึ่งครับจะทำอีกใบหนึ่ง
ใบแรกตอนนี้ผมห่วงเรื่องเดียวนะ เพราะว่าผมเห็นแล้วเนี่ย มันเริ่มเอาแล้วถ้าเอาได้ก็รีบเอามันก่อน
<chuckles> ครับ
เพราะว่าต้องให้ยอดพวกนี้มันขึ้นใบให้เร็วเนี่ยผมกลัวถ้ามันไม่ขึ้นใบปุ๊บมันจะเป็นก้านธูป
ครับ ครับ
มีวิธีทำให้มันขึ้นใบเร็วที่สุดก็คือเอายาให้มันกินก่อน
ครับครับ
มึงต้องกินยาก่อน
<chuckles>
ไม่กินยาก่อนไม่ได้ดูแล้วเห็นไหมกินยาให้เพี้ยมันกำจัดไปแล้วเราก็เร่งฮอร์โมนเลย
เนี่ยครับ
ฮอร์โมนยังเหลือไหมบ่าวยุทธ
ฮอร์โมนของอยู่ในรถอาจารย์
ไม่ใช่ก็คือใช้1กับ3ตอนนี้เร่ง
ของเฮียต้องถามพ่อ
ยังอยู่ครับอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวเขียนสูตรให้
เดี๋ยวต้องฉีด
ไม่ใช่
เปล่าๆเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวผมต้องเขียนสูตรให้ก่อน
อ๋อ
มันต้องเพิ่มตัวไหนเข้าไปเพราะว่าผมจะเร่งยอดให้มันใหญ่
ครับ
พอมันต้องเติม21มันต้องเติม10 0 0เติม15 0 0เติม46แล้วก็เติมเอาตัวนั้นมาเติมด้วยเอาน้ำตาลทางด่วน
ครับ
ตัวนั้นมาเติมด้วยเพราะว่าจะเร่งให้ยอดมันอวบเลย
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำใบสองช้า
ครับ
เดี๋ยวไปดูของคุณยศน่ะคุณยศแกเร่งเอาแป๊บเดียวเลย <laughs> ยิงแป๊บเดียวแค่10
<laughs>
กว่าวันนี่ใบใหญ่ปุ๊บเลยนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู
อย่า เนี่ยตัวนี้ถ้าทำไม่อยู่นะก้านธูปเลย
ก้านธูปเลยนะเนี่ยผมน่ะว่าเห็นมันผมมอง
ครับ ก้านธูปแล้วโอ้โหต้องเริ่มใหม่อีกที
ผมเห็นใบมันงอไงนี่
ครับ
ผมเลยบอกว่าว่าเคลียร์ให้หน่อยได้นี่บอกจัดการเลยนี่เอายุทธเห็นไหม
เห็นครับอาจารย์
เนี่ย
นั่นแหละ
พี่น้อง
ปลายมันจะเริ่มงอแล้วแป๊บเดียวถ้าแดดมานี่
เปิดเริ่มงอแล้วนะ คือมาแป๊บเดียวนะถ้าพวกนี้มันมาเร็ว
ครับ ครับ
มาคืนสองคืนยิบเลยนะ
ครับโอ้โห
ทันใจเลยนะ
ทันใจ
<laughs> คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่เรามีการนำจุลินทรีย์เข้าไร่เข้านาเข้าสวนฉะนั้นถ้าถามว่า3
ครับ
4 5 ปีไปแล้วแกไม่ค่อยเกิดปัญหามากช่วงนั้นมันจะมีภูมิคุ้มกัน
ครับ
ตอนนี้ภูมิมันน้อยอยู่ เราก็ต้องเอาพึ่งยานั่นแหละครับคือเราจะไปบอกว่าไม่เอาเลยไม่ได้เพราะไม่เอาเลยไม่ได้ปุ๊บจะลืมว่าทุกอย่างมันเป็นต้นทุนอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละถ้ามันเป็นต้นทุนปุ๊บเราต้องเอาต้นทุนกลับคืนให้ได้
ไม่ได้ ครับ
ครับก็อย่างอื่นไม่ยังไม่มีปัญหาหรอกผมดูแล้วเนาะ
ครับ
คือมีปัญหาก็คือเรื่องทำใบ
ต้นสมบูรณ์ดีเนาะอาจารย์
ก็โอเคอยู่ก็คือตอนนี้คือ เราเห็นต้นแตกทุกต้นเนี่ยไม่น่ากลัวละ
ครับ
ครับ
เพราะว่าผนังเซลล์เก่าลอกแล้วตอนนี้ก็เรื่องทำลูกไม่ใช่ปัญหา ถ้ามันหลุดอย่างนี้ปุ๊บมันทำลูกง่าย
ครับ
พอมันไล่ไล่ไล่ปุ๊บก็ฉีดปุ๊บตอนนี้มันก็ออกแป๊บเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ก็ทิ้งใบเปลี่ยนใบใหม่หมดเลย
กลับเปลี่ยนได้ใหม่หมดแล้วครับนี่
เนี่ย
เราก็เร่งเดี๋ยวผมเขียนสูตรไอ้ผสมน้ำหมักให้
ครับ
ครับอาจารย์
กับก็ทั้งของพ่อลินเนาะ
พ่อลิน
ก็ที่นี่จะใช้ใกล้เคียงกัน
ครับผม
เพราะว่าดูจากโครงสร้างต้นเดี๋ยวผมเขียนตัวสูตรหาปุ๋ยมาสมทบ
ครับครับ
เพราะว่าตัวนี้ตัวสำคัญก็หมักก่อนหมักเราก็ฉีดแต่ว่าก่อนจะฉีดตัวนี้ปุ๊บก็เล่นยาให้ผมก่อน
ครับครับ
เล่นยาเสร็จปุ๊บก็เอาตัวนี้อัดเลยแล้วก็เดี๋ยวยอดมันจะไล่พุ่งไล่พุ่งของมันเอง
อืม
ส่วนทางดินก็เติมทางดินก็เดี๋ยวถ้าเป็นสูตรใหม่แล้วก็ผมรู้แล้วแหละว่าจะใส่อะไรเพิ่มให้ ก็เดี๋ยวจะเร่งทำให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะตอนนี้ผมทำสต็อกไว้แล้วประมาณเป็นแสนๆตันก็ทำให้หมดแล้วเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันอัดไปเรื่องโอ้โหฝนไม่มีโอกาสให้รถออกถนนเลย <laughs>
<laughs>
อ่ะก็โอเคเนาะ
ครับ
เอาคร่าวๆวันนี้เดี๋ยวมาตรวจกันรอบ2รอบ3เราจะได้ชี้แจงปัญหากัน
ครับ
ฉีดไปแล้วเป็นยังไงอะไรไปแล้วเป็นไงก็บ่าวยุทธก็มีการประสานอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
นั่นแหละก็ดูเอาเพราะว่าตอนนี้อาจารย์เห็นโครงสร้างหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เร่งบริหารจัดการเรื่องอย่างอื่นให้ ครับ
โอ้ยแตกเห็นชัดเจนเลยนะอาจารย์
เป็นชัดเจน
เป็นชัดเจนมากเลยนะพ่อ
ดูกลุ่มไส้เดือนเริ่มขึ้นมาแล้วไม่น่าจะมีปัญหาแล้วอีกหน่อยมันจะขึ้นมาเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันได้อันนี้ชัดเจนเริ่มไล่แล้ว
พ่อเดชอะไรก่อนมันยังอยู่ไหม
มันก็น้อยฮะมัน
มันน้อยครับ
ฮะพอใส่มันก็เริ่มมาเรื่อยแล้วเนี่ย
ครับ
เห็นแดงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันปูดมาแล้ว
ถ้าได้ผิวใหม่ปุ๊บก็เอาแล้วนี่ผิว
ครับ ก็เดี๋ยวใส่อีกรอบหนึ่งอีกสองรอบก็น่าจะสวยแล้วครับ ถ้าใบดีก็จะดีเลยทีเนี้ย
คือตอนนี้คือดีไม่ดีก็ต้องพึ่งยา
ครับ <laughs>
<laughs> ต้องอัดครับไม่อัดไม่ได้
ถ้าอย่างนู้นน่ะมันเลยไปแล้วมันไม่เป็นไรสำคัญแทงไอ้ตรงแทงอ่ะ
ครับ ตอนนี้นะตอนนี้เนี่ยตอนนี้นะตอนนี้สำคัญที่ผมบอกว่าเนี่ยถ้าอย่างนี้มันเลยแล้วไม่มีปัญหาหรอกครับ
เนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะร่วง
ร่วงอยู่ แต่ถ้ามันเลยอย่างนี้ไปแล้วนี่คือจบ
คืนสองคืนเองนะ
มัน ปั๊บเดียวมันไปแล้ว
มันไปแล้วแป๊บเดียวมันมาโอ้โห
ยังกับแบบ ไอ้พายุเกะ
อ่า
วิ่งผ่านคืนเดียวเนี่ยละเนระนาดเลยนะ <laughs> เพราะมันมามันไม่ได้มาตัวเดียว
ครับ
มันเล่นมายกญาติพี่น้องมาทั้งกระบวนนะ
โอ้โห
<laughs> อ่ะก็โอเคเนาะ
ครับครับ
ก็เดี๋ยวเราเข้ามารอบหน้าก็จะได้แวะหากัน
อืม
ครับ
ครับ
พ่อเดชความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่ใช้สารปรับปรุงดิน
ก็รู้สึกว่า พื้นเนี่ยนุ่มแล้วก็ มีไส้เดือนมากขึ้น
ครับ
แล้วก็
ก็
ต้นก็มีการขยายมีการแตกต้นที่ดีครับ
ผนังเซลล์เริ่มแตกไม่ได้แตกธรรมดา
ผนังเซลล์เนี่ย ครับ
<laughs> แตกจริงๆ
แล้วก็พื้นเนี่ยเราเดินเรารู้เลย
ครับ
มันนุ่มอ่ะ
มันจุบจุบจับจับ
มันแตกต่างคราวก่อน
ข้าวก่อน
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าจุลินทรีย์นี่
ครับ ครับ
เมื่อก่อนก็ พ่อเดชก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจุลินทรีย์มันคืออะไรเนาะแต่เราไม่เข้าใจว่ามันต้องมาครบทั้ง
ครับ
16 พด
16 พด
เพราะว่าแต่ละตัวเขาทำงานคนละหน้าที่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละตอนนี้เรารู้จักแล้วว่าโอ้มันต้องมาให้ครบจริงๆถ้ามันมาครบจริงๆปุ๊บ
ครับ
ไอ้พวกเพี้ยจักจั่นในอนาคตเนี่ย มันมีพวกนี้ในใบเพียงพอมันไม่ค่อยอยากจะยุ่งกันหรอก
เมื่อก่อนหมักก็มีแค่พด1พด2แค่นั้นมันไม่ครบ
มันไม่ครบพอมันไม่ครบปุ๊บมันก็เลยทำให้เราเหมือนว่า
ครับเอ๊ะมันทำไปแล้วมันไม่ได้ผลอะไรเงี้ย
มัน ประมาณนั้นแต่ตอนนี้พอได้อีกอย่างหนึ่งการเติมความรู้ไง
มันขาดอะไรหรือ ครับ ครับ
เรายังไม่มีใครมาเติมให้แบบเห็นภาพไงพอมาตอนนี้ปุ๊บอ๋อ <laughs> ตอนนี้ร้องอ๋อแล้ว
อ่า อ๋อ ครับ
<laughs> ว่าความสำคัญมันอยู่ตรงไหน
อืม
เนี่ยนี่คือหลักการอย่างที่ผมบอกว่า ฮอร์โมนทุกตัวที่เขามีขายในท้องตลาด จุลินทรีย์เขาทำให้เราได้หมดทุกตัว
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะเอาขบวนการตรงนั้นมาขยายด้วยเวลาในการหมักเวลาในการที่จะนำมาประยุกต์ใช้แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
ก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า why ทำไมเราก็ทำเป็นเหมือนเขาแต่ทำไมเราขายได้แค่ขวดละ200แต่ทำไมเขาขวดเหมือนกันอะไรเหมือนกันแต่ว่าขายขวดละเป็นแสนสองแสนเพราะว่าเขาใช้เวลาในการหมัก
อืม ครับ
มันจนเกิดวิตามินมันเกิดสารพัดที่จะทำให้พืชนำไปใช้แล้วมีภูมิคุ้มกันเรากินเข้าไปแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนี่คือหลักการมันมีแค่นี้ ครับ ก็เดี๋ยววันหน้าที่มาก็ได้แวะ ครับ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ไล่ตรวจงานอยู่แถวๆนี้อยู่เรื่อยๆเดือนเจอกันเดือนละครั้งก็ยังดี
ครับครับ ครับ
แต่ว่าช่วงที่อยากเจอกันมากที่สุดน่าจะเป็นช่วงดอกมั้ง
อาจารย์มาเมื่อไหร่มาได้ตลอด
<laughs> ไม่ช่วงดอกกำลังเท่านิ้วโป้เนี่ยช่วงกำลังลูกเท่านิ้วโป้เนี่ยมีแต่คนอยากหาอาจารย์จังเลย
รอ
<laughs> กลัวอะไรกลัวใบออกแล้วมันลูกร่วง
ถ้าใบเต็มนะผมไม่กลัวลูกร่วงนะ
กันยังไงผมบอกว่าถ้าใบเต็ม
ถ้าใบเต็มใบต้องทำดีที่สุดครับ
ใบคือถ้าใบมันพร้อมอะไรมันพร้อมเนี่ย
พร้อม
ยังไงก็ไม่ร่วงหรอกบ่าวยุทธ
ไม่ร่วงครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีเมื่อกี้เนี่ยบ่าวยุทธไปกับผมตลอดไง
ครับ
โอ้โหทุเรียนกำลังลูกเท่านิ้วโป้เท่ากำปั้น
มันคันใบมันร่วงซะก่อนอ่ะ ช่วงเป็นดอกใบร่วงนี่มันลูกมันไม่ถึงลูกอ่ะ
และอีกอย่างพอช่างไปเป็นลูกปุ๊บแล้วแทงใบอ่อน
ครับ ครับ
ยิ่งช่วงนั้นเนี่ยบ่าวยุทธรับโทรศัพท์หูหลับทำไม่เลย
ครับ
บ่าวยุทธ ใบอ่อนออกลูกสิร่วงบ่วะ
<laughs> ต้องใบดีนะใบเป็นลูกขนาดนี้นะ ไข่ไก่ไข่ห่านอะไรเงี้ยแตกใบอ่อนมาก็แตกไป
ครับ ครับเพียงแต่ว่าบางที่เขากลัวกันเพราะเขาใช้ระบบเคมีล้วนไง
ครับ
ครับอาจารย์
แต่ถ้าเรามาปรับขบวนใช้ด้วยพอดอเนี่ย
ใช่
เขาจะเป็นธรรมชาติของเขาเอง
มันก็ค่อยแตกไปเรื่อยๆ
ครับมันก็แตกไปเรื่อยๆของมัน
เราไม่ได้ให้มันแตกทีเดียว
คือฮอร์โมนมันคุมกันเองไงเพราะอย่าลืมว่าในจุลินทรีย์ทั้ง
ครับ
16 พอดอนี่เวลาเราทำน้ำหมักเนี่ยโดยเฉพาะพอดอ2เขาสร้างออกซินไซโตไคนินจิบเบอรินเอทิลีนและแอบเซซิก
ครับ
ตอนหลังๆมาเนี่ยพวกนี้พอมันได้อายุปุ๊บมันสร้างกรดไขมัน มันก็จะได้บาซิโนไลท์อีกตัวหนึ่งที่มันจะมาควบคุมพวกนี้เดี๋ยวปีนี้แหละที่จะได้ใช้ละ
อืม
ที่มันเป็นบาซิโนไลท์ธรรมชาติ
ครับ
ครับเดี๋ยวกำลัง test ว่ามันเข้าที่เข้าทางอย่างแล้วก็จะเอาหมักรวมกันให้ไม่น่าจะเกินเดือน 2 เดือนนี่แหละครับเดี๋ยวก็จะได้ใช้ละตัวนี้เพราะตัวนี้มันใช้เวลา
อืม ครับ
เพราะมันต้องใช้พืชตระกูลดอกพืชตระกูลน้ำมันไม่ว่าจะเป็นทานตะวันไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นพืชน้ำมันมาเข้าขบวนการหมักร่วมกัน
อืม ครับ
มันกว่าจะได้ตัวนี้แต่ สิ่งที่เขาใช้เครื่องจักรเทคโนโลยีสกัดมันง่าย
ง่ายครับ
แต่เราเองเราอยากอยู่กับธรรมชาติ
ใช่ครับ
ให้มันบำบัดตัวมันเองเราก็เลยเอากลุ่มนี้มาทำการหมัก ให้มันได้ฮอร์โมนทั้ง6ฮอร์โมนแล้ว นะก็อีกหน่อยก็จะมีการส่งเสริมเรื่องหลายๆเรื่อง
ครับ
ครับ อ่ะโอเคเนาะวันนี้เนาะ
ครับอยากให้สุดท้ายครับอยากให้พ่อเดชฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปลูกทุเรียนหน่อยครับเชิญครับ
ครับ ครับก็ต้อง ลดต้นทุน ในการผลิตเพราะว่าต่อไปเนี่ยราคาทุเรียนมันจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามันจะมีทั่วประเทศแล้วก็บางครั้งก็ออกผลผลิตมาชนกันทำให้ราคาตกเพราะฉะนั้นการลดต้นทุนเนี่ยต้องลด เรื่องปุ๋ยเรื่องยาหันมาธรรมชาติ
ครับ
ปรับปรุงสวนดูสวนทุกวันนะครับและอยู่กับสวนให้สังเกตแล้วก็ มัน สิ่งไหนที่มัน อะไรอ่ะกิ่ง
ลดละเลิกได้ <laughs> ที่เป็นต้นทุนสูงๆ
ครับ ต้นทุนสูงอ่ะ ก็ต้องหาต้นทุนที่ต่ำลงแล้วก็ให้มีประสิทธิผล
ครับ
มีคุณภาพที่ดีด้วย
ครับ
ครับถึงจะได้ผลผลิต ตามที่เราต้องการ
ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับมีอะไรฝากถึงพี่น้องหน่อยครับ
ก็อย่างที่บอกอ่ะการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนี่ยเป็นนโยบายหลักๆเนาะของไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของทางรัฐบาลเขาจะมีการอบรมส่งเสริมอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะลดยังไง
ครับ
ง่ายที่สุดก็คือลดเรื่อง การใช้ทุกอย่างที่มีในโลกหันกลับมาใช้พอดอ
พ่อดอ
เพราะพอดอเขาสร้างทุกอย่าง ได้เหมือนกัน และได้แบบยั่งยืน
ครับ
อย่างที่ผมย้ำเสมอพอดอหา NPK ได้
อืม
ครับ
พอดอหาแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันได้
ครับ
พอดอหาเหล็กสังกะสีทองแดงโมลีนาแมงกานีสนิกเกิลบอรินได้
ครับ
ปุ๋ยเคมีเขาสกัดได้พอดอเขาก็สกัดได้ มีฮอร์โมนอยู่ 5 อย่าง พร้อมตั้งตัวที่ 6 เป็น 6 อย่าง
ครับ
พอดอเขาก็ทำได้
อืม
เห็นไหม มีวิตามินต่างๆพอดอเขาก็ทำได้
ได้
ถ้าเกษตรกรให้โอกาสพอดอของกรมพัฒนาที่ดินเข้าไร่เข้านาเข้าสวนอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะมองไม่เห็นไส้เดือน
กรมพัฒนาที่ดิน ครับ
พอจุลินทรีย์พอดอเข้าไร่เข้านาเข้าสวนเอาไส้เดือนมันมาจากไหน เราก็เริ่มจะงงกันแล้วบางสวนที่บ่าวยุทธไปดูเห็นไหมเป็นยังกับจอมปลวก
ครับ
<laughs> เอาแต่ก่อนมันไม่มีมันมายังไงวะท่านมันก็มาจากขบวนการดินมันปรับสภาพให้พวกจุลินทรีย์มันทำงานได้
ครับ
แล้วพวกกลุ่มไส้เดือนที่อาจารย์เอามูลไส้เดือนเนาะเอามาไอ้เขาเรียกอะไรเอามาหมัก ในสารปรับปรุงดินให้ อาจารย์ก็เติมเข้าไปให้ มันก็มีหัวเชื้อตรงนั้นนิดๆหน่อยๆมันมาตัวเดียวแป๊บเดียวนั้นมันไปทั่วสวน
ครับ
แค่นั้นเองก็ฝากพี่น้องประชาชนเหมือนคุณพ่อเดชบอกเนาะ
ครับผม
ว่าการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและการ ที่จะทำให้ผลผลิตของเรา
ครับ
มันไปชนกันจริง ๆ แล้วเนี่ยเราไปยาก
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไร ต่อก่อนแมนอยู่กิโลละ200-300 <laughs> ทุกคนก็ปลูกปึ๊บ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 
เดี๋ยวนี้ ครับ
ครับ
อ้าวปีนี้ก็อย่างที่เห็นเนาะไหนจะภาวะการเรียนประวัติศาสตร์ด้วยช่วงนี้
ครับ
อืม
ใช่ไหมไหนจะภาวะหลาย ๆ เรื่องใช่ไหม ถ้าต้นทุนเราไม่ลงเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะทำสวนทุเรียนเสมอตัวกับ
ขาดทุนเลยครับ
ข้าวขาดทุนเนี่ยมันสูงมากนะคือพ่อเดชเนี่ยโอเคอยู่ตอนนี้ยังพอเห็นผลเห็นภาพไง
ครับ
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งมาปุ๊บนี่คือตอนนี้ทุเรียนยังคือเราหันมาใช้พอดอได้เร็ว
ครับ
แต่ถ้าวันหนึ่งมันเหมือนหลาย ๆ สวนที่พังแล้วผมไปกลับเอาคืนในหลายสวนนะที่เป็นหนี้มา 2-3 ปี
ครับ
เห็นไหมทุเรียนมันราคาได้แต่ว่าผลผลิตมันไม่ได้
ครับ
พอหันมาใช้พอดอปุ๊บกลับลำเลย จากรายได้ประมาณเท่านี้มันขึ้นมาไม่รู้กี่สิบเท่าตัว ตอนนี้ก็เริ่มมีความเข้าใจ ถ้าเราลดต้นทุนได้นั่นแหละคือเราจะถึงจะทำเกษตรต่อไปได้นะ
ครับ
อย่าลืมว่าเงินในกระเป๋าของเกษตรกรมันไม่ได้อด
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนธกส
แน่นครับ
คือทุเรียนน่ะคือราคาถูกจริงแต่ผลผลิตเราเพิ่มขึ้น
ครับ
เราก็มาชดเชยตัวนั้นไป
ถูกไง
balance ไปได้
มัน balance กัน
ครับ
ลูกทุเรียนอย่างต้นนี้มันไว้เต็มที่ก็ไม่เกิน80ลูกหรอก
อ่า
แต่ถ้าถามว่า80ลูกปกติลูกละ3โลก็ได้240โล
ครับ
แต่ถ้ามันมา500โล
ครับนั่นแหละครับ
ตรงนั้นแหละมันถึงจะถึงบอกว่าการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเราไม่ได้ให้มีทุเรียนเลิกเกินเก่าแต่เราเอาไมโครไลซ่าก็คือพด13มาช่วยส่งเสริมก้านเพิ่มผลผลิตเพราะว่าไมโครไลซ่าในโซแลนเขาเรียกว่าไงไมโครไลซ่าพารวย
พารวย
<laughs> โอเคเนาะ
ครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของแปลงสวนพ่อเดชนะครับผมแล้วก็อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมที่มาเติมเต็มแล้วก็เสริมความรู้ในเรื่องของพอดอให้กับเจ้าของแปลงสวนได้เข้าใจแล้วก็พี่น้องได้ศึกษาได้รู้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ